พาชิมพาเที่ยวนะ สวัสดีครับพบพาชิมพาเที่ยวนะครับ วันนี้มา ดูบรรยากาศแช่น้ำพุร้อนของนักท่องเที่ยวนะครับ ปกติจะไม่เยอะครับ ตอนนี้เยอะมากครับ มาดูวันนี้บรรยากาศเมืองไทยคึกคืนแล้วนะครับ ตั้งแต่โควิดไม่มีครับเดี๋ยวเราดูบรรยากาศนะครับว่าเขาแช่เท้ากันยังไงครับสวัสดีครับนักท่องเที่ยวเยอะมาก ดูครับว่านักท่องเที่ยวมาเยอะมากครับ บรรยากาศคึกคืนมากครับเดี๋ยวเราไปดูการแช่เท้านะครับ ในว่าเมืองไทยไม่มีครับ ตอนนี้โควิดว่าง โอ้สนุกสนานมากเลยครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศการแช่เท้าของ นักท่องเที่ยวชาวจีนฝรั่งหลายประเทศเกาหลีก็มีครับ นี่นะครับ คึกคืนมากเลย อืมเดี๋ยวเข้าไปดูการแช่เท้า เข้าไปดูการแช่เท้าของนักท่องเที่ยว เยอะมากครับที่วังเหนือนะครับ โอ้มีต้มต้มไข่ด้วย
ซุกแล้วก็มีเนี่ย
ครับผม ตรงนี้เป็นห้องเขตไหนครับ
เขตไหนอะ
เนี่ยครับวังเหนือมันก็
เจหลงยังไงยังเป้า
อ่ะ อ๋อเป็นป่าเป้าเนาะตรงนี้
วังเหนือที่แม่ขะจานคุณจ้ะ
อ๋อ อ๋อแม่ขะจานเนาะ อันนี้ดูบรรยากาศนะครับ เชียงรายนี่ดู แล้วแถวแช่เท้าเยอะมาก เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างบน อืมมีทั้งฝรั่งและชาวไทยนะครับ อืม ก็มาแช่เท้าฟรีนะครับ โอ้เยอะมาก แช่ นักท่องเที่ยวเยอะครับ ฝรั่งชาวจีนเยอะ ร้อนครับ อืม เขาแช่เท้ากัน ทุกร้อน มีนักท่องเที่ยวขึ้นมาข้างบนชาวจีนฝรั่ง เยอะมากโอ้โหคึกคืนมาก อันนี้เชียงรายนะครับผู้ร้อน ขึ้นไป อืม อุ่นๆร้อนๆอ๋อพอประมาณ <laughs> พอประมาณ